You can stop for beta me นะ You can stop for beta me นะ
For แม่น้ำ
Beta.
Better.
ออกจากบ้านน้องสาวก็สิกลับแม่น้ำเท่าละพี่น้องนะคะ ไกลกันพี่น้องนะไกลอยู่ใช้เวลาด้วยพี่น้องนะคะ หน้าทอนกับอันแม่น้ำนะคะ พี่น้อง10วาง10กิโลวะ10กว่ากิโลอยู่ได้พี่น้องนะคะ ไกลพี่น้องก็ไกลอยู่ ใช้เวลาไปกลับก็ห่วย เป็นชั่วโมง บ่ฮอดชั่วโมงหรอกพี่น้องประมาณครึ่งชั่วโมงล่ะคิดว่านะ30หรือ40นาทีนะพี่น้องนะ ก็สิบ่ฮอดอีกล่ะพี่น้องนะ คันแม่นรถถนนว่างๆก็ประมาณ คันว่ายะคันว่านั่นก็ประมาณ10 20นาทีมั้งสาวเดือนว่านะ20 25นาทีนะประมาณนี้ล่ะพี่น้องนะ What's better?
I go chicken.
อ๋อ จอดรถซื้อไก่เพิ่นพี่น้อง ไก่ย่าง นำทาง เจ้าย่างแล้วเป็นตาแซ่บเพิ่นละลงไปเบิ่งอันนี้ นอนซะลูกนอนซะนอนซะน้องนุ้ยน้องฟ้าก็มานำฮะ น้องนุ้ยน้องฟ้าก็มานำพี่น้องเลยนะคะ แม่ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอแป๊บหนึ่งเด้อแม่จังสิให้อีหล่าเปิด ตอนนี้เวลา5 โมงกว่าแล้วพี่น้องนะ การจราจรก็สิติดเริ่มติดขัดแล้วพี่น้อง เฮ้ลงมา อ่ะนอนซะลูกนอนซะนอนซะเอาผ้าโคมให้น้องนะลูก What?
<coughs> No have 1 hour.
อ๋อ ไก่หมุนเพิ่นก็ใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งพ่อใหญ่ท่าบ่ไหวพี่น้องไป เฮาก็ได้ ไปต่อพี่น้องเอ้ย ไก่หมุนพี่น้องเพิ่นว่าอีกชั่วโมงหนึ่ง 1 hour finish รอบ่ไหวแล้วเนาะพี่น้องชั่วโมงหนึ่งพุ่นนะ กลับซั่นตั่วเฮาก็ได้เนาะ ไก่หมุนไก่หมุน ส่งสิขายดีอยู่พี่น้อง อันบ่มีตัว เสร็จแล้วเนาะพี่น้องเนาะ standby รอลูกค้าบ่มีนะคะ พี่น้องค่ะ บัดนี้ก็เบิดแล้วก็ให้ลูกค้ารอลูกค้าก็บ่รอชั่วโมงหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว ขายดีเด้นี่พี่น้องขายดี การจราจรก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ หน้าทอนนะพี่น้องนะ หลายรถหลายพี่น้องนะ ซอย ถนนหน้าทอน ไปแม่น้ำพี่น้องตอนนี้ บรรยากาศก็สิแตกต่างกันจักหน่อยละร้านค้าร้านขายนะพี่น้องนะ ตลาดสดพี่น้องนี่ตลาดสดข้ามสะพานมาก็จะเป็นตลาดสดพี่น้องนะคะ ชุมชนหน้าทอนนะคะ นี่เด้พี่น้องตลาดสดพี่น้องเอ้ยนะ มีทุกอย่างคือการพี่น้องอาหารทะเล โอ้พี่น้องเอ้ยค่ะขนาดเลย สาวเดือนไม่ได้ลงไปถ่าย ให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะในตลาดนะ คุณนะพี่น้องนะคะ สุดยอดมีทุกอย่างพี่น้องอาหารทะเลเนื้อปลานะคะ ทุกอย่าง คือกันพี่น้องเอ้ยสดคือกันล่ะพี่น้องนะพวกผักพวกหญ้าก็ได้นะพี่น้องนะ นี่พี่น้องเอ้ยบรรยากาศก็ได้นะ อันบอกให้พ่อใหญ่จอด สาวเดือนเห็นนั่นชาวบ้านเพิ่นมาขายผักข้างทางล่ะพี่น้องนะคะ ผักเพิ่นสดสดพี่น้องสาวเดือนเบิ่งไว้แต่เมื่อวานแล้วบัดนี้ขามาสาวเดือนก็เบิ่งก็เห็นอีกพี่น้องเพิ่นมาขายสาวเดือนก็สิให้พ่อใหญ่จอด สิซื้อผักซั่นเด้พี่น้องเดี๋ยวนี้ ผักเพิ่นงามหั้นนะ ซื้อไปใส่ตู้ไว้พี่น้องเอ้ย ไว้ถ้ากินเฮาแหละพี่น้องนะคะ เพราะสาวเดือนก็อยู่ไกลจากตลาดอยู่ บ่ค่อยมีเวลาได้ออกมาพี่น้องก็ซื้อไปใส่ตู้เย็นไว้เลยพี่น้องนะคะ สะดวกสบายจักหน้อยนะ No have better อ๋อ วันนี้ก็ซอดออกมาถนนนี่ก็สิเป็นนันท่าเรือเกาะสมุยยาวยาวเหยียดไปเลยพี่น้องยาวอยู่พี่น้องนะคะ ทะเลนี่ก็ยาวไปนำถนนนี่ก็โอ้ สวยงามอีหลีพี่น้องเอ้ยข้างทางถนนเลยข้างถนนนะพี่น้องนะ โอ้น้ำลงแล้วพี่น้องป้องปายนะคะเมื่อนี้ โอ้น้ำลงแล้วพี่น้องงามขนาดเลยนะคะ สวยงามขนาดเลยเมื่อนี้น้ำลง น้ำลงพุ่นนะมีคนเล่นเล่นในทะเลแหละพี่น้องเอ้ยนะคะตะกี้สาวเดือนก็มาเล่นกับ ลูกสาวกับแฟนกับน้องสาวนะคะ น้ำลงแล้วเริ่มลงแล้วพี่น้องน้ำนะ โอ้สวยงามอีหลีพี่น้องนะคะ บรรยากาศยามแลง วิวสวยๆพี่น้องนะคะ ถ่ายข้างประตูรถคือเก่าละข้างกระจกนี่พี่น้องเอ้ยนะคะสิได้เห็นแบบทะเลยาวๆนะคะ ทุกคนค่ะ โอ้ยสวยงามเด้ทะเลนะคะลงไปเล่นแล้วนะคะ น้ำบ่ค่อยเลิกปานใดดอกพี่น้องนะคะ อยู่หม้องนี้บ่ค่อยเลิกเด็กน้อยหรือว่า เด็กน้อยผู้ใหญ่เล่นได้เบิดพี่น้องเอ้ยนะคะนั่นนี่ พู้นโอ้ยตื้นพี่น้องเอ้ยลงแล้วน้ำลงละ น้ำลงแล้ว โอ้ Good very calm down.
เออมันเล่นกับคนนะ บ่ย้านเลยนะ
โอ้สุดยอดบรรยากาศภายใน ท่าเรือเกาะสมุยพี่น้องนะคะ สาวเดือนเฮ็ดคลิปไปหลายคลิปแล้วล่ะแต่อันนี้มันเป็นคลิปยาวเนาะพี่น้องเนาะสาวเดือนก็สิถ่ายยาวๆไป ตั้งแต่บ้าน ซอยหน้าทอนมายาวมาฮอดท่าเรือเลยมื้อนี้พี่น้องนะคะ เอาแบบคลิปเต็มๆยาวๆให้พี่น้องเบิ่ง นะคะ ก็สิเป็นบรรยากาศแบบนี้นะพี่น้องอยู่หน้าท่าเรือเกาะสมุยนะคะ นี่ ยามแลงแล้วก็สิเริ่มสิมีสีมีสันแล้วพี่น้องนะคะ ตามร้านค้าร้าน อาหารก็สิมีสีมีสันออกมาแล้วเปิดไฟระยิบระยับเด้อ พี่น้องบางร้านก็ได้นะคะ สวยงามสองข้างทางนะพี่น้องนะคะ นี่ที่ว่าการอำเภอเกาะสมุยนะคะ ทุกคนค่ะซอดออกมา ที่ว่าการอำเภอเกาะสมุยและตอนนี้พี่น้องซอยสาวเดือนออกมานี่ก็ได้นะคะทุกคนค่ะ นี่แหละพี่น้อง ฝากนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามนะคะ ทุกคนค่ะเป็นกำลังใจ ให้สาวเดือนนำเนาะพี่น้องเนาะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง สวยๆนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ เก็บบรรยากาศ สาวเดือนอยู่ในเกาะสมุยล่ะพี่น้องนะคะ คันแม่นว่าไปทะเลหรือไปไสสาวเดือนก็ ถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งแบบสดๆนะคะ ทุกคนค่ะ ฝากช่องในเด้อค่ะเด้อนะคะ โอ้บรรยากาศยามแลงนี่มี สดชื่นนะพี่น้องนะรู้สึกว่ามีความสุขนะพี่น้องเป็น บรรยากาศที่ สุดยอดเลยพี่น้องนะคะ แล้วก็มีลมนะพี่น้องนะลมบรรยากาศดีดีพี่น้องนะ อากาศยามนี้ก็ต้อง ออกกำลังกายเนาะพี่น้องเนาะย่างออกกำลังกายนะคะ Where Betami?
Close.
Huh?
Close.
Not close.
Yeah.
Oh, before I see she stand by for customer.
What was that, huh?
อ่า
But it's closed.
Yeah.
พ่อใหญ่บอกปิดแล้ว หอยนางรมตัวละ40 บาท ตัวละ30 บาทนะคะทุกคน อยู่ข้างทาง หอยนางรมตัวใหญ่ๆ สดๆ เอาวันนี้สาวเดือนที่ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะพบกับสาวเดือนในคลิปต่อไปนะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ